สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดียังบ่อนิมิตรใหม่สี่
ดีครับ ครับ
น้องก้าวก็อยู่ไม่เป็นครับนี่ก็ตัวเครียดเหมือนกันครับ
ครับเนี่ย
ก้าว มาเพราะน้องก้าวแล้ววันนี้ สองเก้านี่แหละวันนี้
เก้าเล็กกับเก้าใหญ่นะ
เก้าเล็กกับเก้าใหญ่
ดูดิ เก้าใหญ่หรือเก้าเล็กงานเนี้ย
ตามช่วงวันนี้จะหมานไม่หมาน จะหมานหรือหมาวะเนี่ย
เอาให้ตรงๆ
มีไหมตรงกลางมีไหม
ตีไปตรงไหนก็ได้
ตีไป ค่อมเขาแล้วกัน
ไอ้ตัวนั้นตัวปัดมันไง ตัวเกี่ยวสายอ่ะตีไม่ค่อยออกครับ เดี๋ยวก็จะถอดออกอยู่แล้ว เอาไปยืนไปนั่นเลยระวังสายไฟ
เดินหน้าไปอีก
เดินหน้าไหม
เดินมา
เกี่ยวสาย จับให้มันยาวๆเลย เราเอามือขยับตรงนี้
ใช้เจ้าของช่องจะได้งัดก่อน ดูส่ง
ไม่ต้องไปดูหลังถูกหน้า หัวไปเลย เออ
เออ
พอดีนะของเขาเลย
ผมไม่ได้ตกดีแล้ววันนี้
คันเก้าฟุตมันยังบอกยาวอ่ะต้องเอาคันเจ็ดฟุตซะแล้วมั้ง
โอ้ยหลังเก้าห้าฟุตก็พอแล้ว
หกฟุตเลยนะ ใช้ลอกไอ้ เบอร์สองพัน
ไปวินัย
เฮ้ยชั่วเอาก่อนเลย
ไม่อยู่
หืม
ไม่อยู่
บอกให้เอาก่อนเลยมันก็ไม่ไหวแล้ว
เริ่ม
ถังเหยื่อเขาทำไมใส่แต่ใส่นะถังของเรามันไม่เลอะเทอะกันหรอ
พวกถังใหม่ๆ
มาแล้ว อืม ดูเขาลอกก่อน
ปลาอยู่ที่นี่ไม่ใช่
ฮะ กระปิวกระปิว แค่กระปิวใช่ไหม ก็ดูดิคันนี้ที่มันกินเพราะเบามากเลย
จุ๊บจุ๊บ
ไม่เหมือนบ่อสามหกนะ
ไอ้นั่นลากเลย
บ่อสามนิ้วไม่งลากแก๊ก
บ่สามนิ้ว
ดึงขึ้นมาในสองนิ้วครึ่ง
ยังดียังมีครึ่งเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วใช่เลยนะ
ไม่เปิด
เรียบร้อย
อ่าเอออย่างงี้ดีว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยสิ
หลุดเหรอ
หลุดแล้ว คลายไว
มิน
โอ้ตัวใหญ่เนี่ย
<laughs> เชื่อว่า
มันคลายไวจัง
คลายไววะ
ทำไมเหลือสองอันเองแป๊บเดียว
นั่นไงทิ้งอยู่นั่นไง
อ๋อ
ก็ลุงไม่ใช้อ่ะ
ที่เกา
อยู่ไม่ไกล
เก็บขึ้นมาเรานี่ผมจะตีไกลๆหรอกผมไม่ตีไปไกลหรอก
ระยะสปิวอะ
อืมนั่นแหละนะเก้า
ต้องเล่น ต้อง ต้องเล่นต้องเล่นระยะสปิว
ตับผิดที่ ครับ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เรียบร้อย
คลายอีกแล้ว
คลายแล้วได้อยู่อยู่อยู่
หัวอืม ตรงนั้นเนี่ย ตรงนั้นตรงนั้นสู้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 นะนะ บอกแล้วเหยื่อหนึ่งนาที
ไม่ใช่แล้วครึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
ไม่ถ้ามันกินอันหนึ่งนาที
ใช่
นั่งรอครึ่งชั่วโมง
ดึง ชุดดึงชุดเออ
อุ้ย
ปลาใหม่
หลุดพอดีเลย
มา ทีม มันให้กูพูดมากเลย
แต้มแรกแต้มแรก
นั่นไง
หมาน
มาโชว์นี่ดิกล้องอยู่นี่ โชว์ให้ใครดูว่าตรงนั้น
กล้องหันหน้าไปโชว์หลังกล้องเนี่ย เอาขวดใส่นะ ขวดถ่วง
ไม่เอาขวดก็ก้อนหินมาใส่ไปเลย
เออให้ตูดมันจมๆไว้ มามันเอาหางเขี่ยเฉย
น้ำไม่เป็นประมาณเนี่ย
ไม่ตีไกลแล้วรอบนี้
อุ้ยสว่าง
เอ้ยนางฟ้าไปอยู่ไหนหมดวะเนี่ย เก็บเยอะก่อน
ไม่ได้มา
คันมีตั้งเยอะแยะคัน กระปิวอันนั้นตั้งกี่ฟุต นะอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะพอดีเลย
สิบฟุต
คันเรียวๆหน่อย เจ๋วเลย
สิบฟุต พันเก้าสิบฟุต เฮ้ยเฮ้ยสองคันเลย
ทั้งคู่แล้ว
เฮ้ยเอาเอาทั้งคู่
เอา
ไม่พลาดแล้ว
ไม่พลาดแล้วใช่ไหม
ไม่พลาดแล้ว
เอา เฮ้ยเอ้ยปลาจีน
ฮะ
ไอตัวนั้นปลาจีน
เอาเอาหญิง
สวิง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็บอกแล้วได้ใช้ โอ้โห
โหทำไมเป็นแผลเนี่ย
เอาปลาลงไหม
ฮะ
อย่าไปจับกันเลยอย่าไปจับอย่างนั้นจับเลยตะกัวถ้าเกิดมันหลุดขึ้นมาเบ็ดมันตีเข้ามือเลยนะ
โอ้ยตัวแรกที่รอคอยมานานสองชั่วโมง
อืม ลอยคอ
ร้อยคอ
แล้ว
อะไร
เอาคันเบ็ดกับร่วง
ทำไมไปเอาคันนู้นได้ตัว
ปลาจีนปลาจีน นี่ของใหญ่
ต้องเล่นอย่างนี้ของเราอ่ะ
อืม
ปล่อยให้ลง
ปล่อยไปเลย มึงก็ลงตามไปด้วยแล้วไปจับมันมาใหม่ สามตัวพอเลยนะหนู เนี่ย สามตัวพอเลย
อ่า เอาครีมมาดิ กลัวแต่จะหลุด
เดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ยให้ออกไม่ออกเลย
เดี๋ยวนึบเลยไม่ต้องกลัวที่ตรงนั้นนะ
อืม
เล่น
เล่นจะตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยไข่เต็มท้องเลยว่ะ ไข่
กิโล
ประมาณเกือบเกือบสอง
เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดู ฮะ เออกินแปลกอะกินพอเลย
พอพอ เอาที่ก็ลง
อืม
เอาแล้วบัด
อย่างนอกบ้าน
เอาสวายแล้วบัด และนอนไว้นั่นน่ะ ถาดกับขวดน่ะ
เปิดเด้อ
เปิดเบรกกันเด้อ
สันไดอยู่สั่งเปิดหน้าลอกไว้อยู่ขยมไปคัดตึ๊บตึ๊บตึ๊บอยู่คือ ปลาตอดแต่มันบ่ได้กินนะมันบ่ได้ลาก
เบ็ดตัวทอนี้ก่อยผม
เออ เบ็ดใหญ่มันก็กินปลาใหญ่เนี่ย
น่านน่านของน้องก้าวอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้หนูมัวกินอยู่เด้อ
แล้วยายจะถามบอกเอาอะไรไม่ไม่เอาขนมไม่กิน
อืม
ตอนนั้นน่ะมันอิ่มอะข้าวอะเอาไม่ไม่เอาสักอย่างอะขนมก็ไม่กินเอาไปไหมไม่เอา
จะให้ตั้งเสือกนอนไปเลย ไอ้นาย อ่า เดี๋ยวก็หยมกูฟัดแม่งเลยเดี๋ยวก่อน สสกิดกูก็เล่นอีกอ่ะนี่เบ็ด
อืมอืมอืม
เบ็ด
เอ้าโดด
ยี่สก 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 นี่มา ปลาจีน
ฮะ
ปลาจีน ปลาจีนปลาจีน เห็นแล้วขีบยาวปี๊ดเลย ขึ้นเป็นยี่สกเลยกิน
นี่ทำไมมันโดด
ก็ได้เลย
ก็โดดเบิดแล้วนี่
โดดแรงเหมือนยี่สก
เนาะเบ็ดเกี่ยวปากเนาะ
กินน้ำเลย
อืม
เนาะเบ็ดเกี่ยวปาก
อะไรนะในนั่นน่ะที่เข้าไปอ่านน่ะ มันมัน มันมีความรู้สึกไหมเวลาโดนเบ็ด
ไม่รู้ยังไม่ใช่ปลา
ไม่ที่เข้าไปอ่านน่ะ
เที่ยงแล้วมั้งเนี่ย
อะไร
เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งเนี่ยเห็นไหม
เที่ยงนี้
อืมอืมเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
รถไหนวะ
โน่นของหน้าก้าว
หวาย
อ๋อไปแล้ว เอา
ตายแล้วมั้ง
คายแล้ว
โอ้ยเบ็ดใหญ่ยังไงก็อยู่
มันไม่อยู่เลย
ปล่อยก่อน ถ้ามันติดอ่ะมันดึงต่อแล้ว
เอาข้าวตากแดดเปล่าวะเอาไม่ตากเลย
ใกล้แล้ว ใกล้จะบูด
ใครจะบุด
เล่นทุกเม็ด
ไม่เป็นไร
เล่นทุกเม็ดเย็ดทุกดอก
ทำไมไม่ปี๊ดยาวๆไปเลย
มันคลายเลยดิ
มันไม่มีที่ให้วิ่งไงวิ่งแล้วเดี๋ยวมันชนฝั่งแล้วไง ตีจะถึงฝั่งนู่นอยู่แล้ว
ยึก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 เงียบยึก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 เงียบอยู่เนี่ย
เนี่ยข้างหน้าวินัย
หืมหืมหืม
มันกินแล้วตีแล้วตีแล้ว
หืม ติดแล้วน่ะ ออก
อืม
ออกทำไมมันออกมันออกหนืดๆงั้นน่ะ
ปิดหน้าเลย ใส่เลย ไหลขยักโอ้โห
อ่ะทำไมลอกมันออกเองอ่ะ หมด
เจ๊
เรียบร้อย
จะทำให้กูตก แต่มันก็โฉบอยู่ใช่ไหม
อืม นั่นไง
มันขึ้นอยู่เนี่ย
ขึ้นอยู่เนี่ย <laughs> ตีไปทำไมนู่นน่ะ โอ้โห
มันขึ้นอยู่เนี่ยบริเวณเบ็ดนี่แหละ
ตัว ตัวยังกระเสาเท่าเสาเรือนเลย ม้วน นั่นไงนั่นไงนั่นไงร้องไม่หยุดเลยครับเนี่ย
อืม คาอีกแล้ว
จับเลย
ไปวางไกลเกิน ก็ขยับมาวางข้างผมนี่
ใกล้นะตีไปนู่น
ไม่ว่าจะวางไกลเพราะกว่าจะวิ่งถึง
มันค่อมกันหมดเลย ค่อมไหม
ออก
เอาเบ็ดเป็นพวงเนี่ยมั้ง เอ๊ะ
<laughs> อุตส่าห์ร้องซะ
เออเอาเบ็ดเป็นพวงหน่อยนะพี่นาย
ไอ้คันนี้
สายหย่อนแปะเลย
เฮ้ย เอาเลยสับเลยชั่วอันนั้นได้ กดตามไว้เฉยไม่ต้องขึ้นแล้ว โอ้ยโดดเว้ย
ถ้าอย่างมันขึ้นมา
<laughs> สวายน้อย
ขอจริงๆอ่ะ
เอาขอแล้วไม่ใช่เหรอ เอาไปเตี้ย
เอาอยู่ไม่ใช่เหรอ เอาอยู่ไม่ใช่เหรอ เอาเอา
ตัวมันน้อย แต่ก็เอาแช่ไว้ก่อน
ตายก่อน เมื่อกี้เกี่ยวทั้งเม็ดโฟมเกี่ยวทั้งขนมปังครับ
อืม
แต่ว่า ไม่ได้บีบแน่นไง แบบนุ่งนุ่งกระโปรงอ่ะ ให้มันบานอ่ะ ดอกลำโพงอ่ะ โอ้ ลุงข้ามเดินไปฝั่งนู้นไปที่ฝั่งนู้นก็ได้ไป
แกไม่รู้จะทำไงปลาไม่กินเบ็ดแก
เครียดแล้วเนี่ย
แกไม่รู้จะตีไปไหน
เสี่ยงด้วยความโมโหอะ
เออ
กัดฟันเลยนะนี่ ไปกัดฟันเลยอะ
มันจะกินทางไหนอะ
ตีไปไหนมันก็ไม่กินดีเลย
ไก่ก็ ไก่ก็ไม่ไก่ก็แล้วไก่ก็แล้วไอ้แม่งขึ้นฝั่งแล้วนี่ ใช่ไหม
มันตีเหยียบขอบอ่ะตีใส่ฝั่งแล้วก็ลากลงเลยมันตกหมด เหมือนเหยื่อโดดน้ำ สวัสดีครับ ปลาก็ได้ซ้ำที่เขียนนั่นแหละสามสี่ตัวนั่นเด้อ ไม่อารมณ์ดอกมือนี่ <laughs> เอาไว้บายพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ